เหนื่อยไหมกับการต้องตามหาสูตรอาหารของแต่ละตัว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละตัวละครชื่นชอบอาหารอะไร ใน part นี้ครับผมได้ทำการรวบรวมสูตรอาหารแต่ละสูตรและตัวละครแต่ละตัวว่า แต่ละตัวนั้นชื่นชอบอาหารอะไร และได้ทำการเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากรับชมไปชมคลิปกันเลย เอาละครับก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมก็มี trick การเล่นคาเฟ่ไอดานะครับ ซึ่งแต่ละตัวชื่นชอบอาหารอะไรได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ซึ่งกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า Cafe ไอดา นะครับ เป็นกิจกรรมที่ได้ทำการอัปเดตมาพร้อมกับ patch หนึ่งจุดห้า ในกิจกรรมนี้ครับ มีของรางวัลที่น่าสนใจที่ผมว่าหลายๆ คนต้องการแน่นอน นั่นคือลูกแก้วสีแดงหรือว่านิวเคลียสแดงนั่นเอง การทำกิจกรรมในโซนนี้ครับ เราจะได้รับนิวเคลียสแดงสูงสุดอยู่ที่ ห้า เม็ด แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ ตามลำดับนี้เลย ซึ่งขึ้นอยู่ว่าเราสามารถทำรายได้ในการให้อาหาร เอ็น พี ซี หรือว่าตัวละครแต่ละตัวที่เข้ามาหาเราได้ถูกใจเขามากน้อยขนาดไหน ซึ่งแต่ละตัวครับจะมีค่าความชื่นชอบอาหารที่แตกต่างกันไป โดยที่เราจะต้องทำการทำอาหารและจัดเมนูเป็น ห้า เมนูหลักๆนะครับหนึ่งวันเราสามารถส่งอาหารให้กับตัวละครตัวนั้นได้ สาม ตัวละครต่อวันเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดกิจกรรมนะ ในทุกวันลูกค้าจะมาแค่ สาม คนเท่านั้น จะมาถึงหลังเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ เวลาเซิร์ฟเวอร์ก็คือเวลา reserve เสร็จปุ๊บมันก็จะมา ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถได้ของ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการลองผิดลองถูกไปแล้วนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าผมได้ทำการใส่อาหารที่ไม่ตรงสูตรเลย จะสังเกตว่ารายได้ที่ผมได้มาอยู่ที่แค่ หกสิบเจ็ด เองนะครับ ซึ่งน้อยมากๆ ในวันนี้ครับผมได้ทำการรวบรวมสูตรอาหารแต่ละสูตรแล้วนะว่ามีสูตรอะไรบ้าง ในส่วนนี้ครับมันแล้วแต่ว่าทุกคนจะเสี่ยงดวงเจออะไรนะครับ บอกไว้ก่อนนะ พึ่งบางตัวครับ อาหารมันจะใช้สูตรอาหารที่เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลย เราสามารถไปดูสูตรใหม่ล่าสุดได้จากการที่เมนูจำนวนจำกัดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มา ไอ้นี่คือสูตรอาหารสูตรใหม่นะครับ ก็จะมีหมูหัน วัตถุดิบพวกนี้เราสามารถตามหาใน map ได้นะครับ ส่วนอันไหนที่ยังไม่เปิดครับก็คือเรายังตีและไม่ drop มา พวกเมนูพวกนี้จะเป็นเมนูใน map ใหม่เท่านั้นนะครับที่จะทำการ drop เมื่อเราทำการวางเมนูครบแล้วจะปลดหน้าต่างของสูตรพวกนี้ขึ้นมา และสูตรพวกนี้ครับเราจะเอาไปใช้ในเตาปิ้งของเรานะครับ ส่วนอันบนก็คืออาหารจำกัดจำนวนนี่เห็นไหมก็จะระบุบอกครับว่าแต่ละอันเนี่ยสามารถหาได้จากไหนจุดไหนนะครับ อันนี้เป็นงานเนาะ รวบรวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับสูตรอาหารอันนี้สำหรับโซนแรกนะครับ แต่สิ่งสำคัญครับ อาหารที่เราจะทำการจัดนะครับ ต้องเป็นอาหารที่เราทำการ craft ไว้แล้วเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีอาหารที่ craft ไปเลย ไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ มันจะไม่ขึ้นในหน้าต่างนี้นะ มันจะหายไปไอ้นี่เป็นอาหารที่ผม craft แล้วผมจะไม่ได้กินนะ จะเหลือไว้เนี้ย ส่วนใครอยากรู้สูตรอาหารสูตรอื่นๆที่เราต้องทำการ craft ที่เป็นสูตรเก่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ craft เลยนะ ลิงก์ตัว ไอ ทางด้านขวามือนะครับผมได้ทำการปักไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปในโซนนั้นไปได้สำหรับใครที่ทำแล้วก็จะมีสูตรอาหารขึ้นมาในหน้าต่างอย่างนี้อันนี้สำหรับใครที่ปลดสูตรแล้วนะครับซึ่งบางอันผมยังไม่ได้ปลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะเพราะว่าผมปลดไปแค่หกสิบห้าสูตรจริงๆมันจะมีประมาณเจ็ดสิบสูตรเริ่มต้นนะครับที่เราต้องทำการปลดส่วนอันนี้จะเป็นอาหารจำกัดนะถ้าเราได้วัตถุดิบครบเราสามารถคราฟอาหารจำกัดได้เลยหมูหันผมก็ขาดแค่น้ำตาลก้อนนี่กำจัดกลุ่มทายาทแห่งไอดานะฮะเราก็จะได้น้ำตาลก้อนมาในส่วนต่อมาฮะคือความชอบของตัวละครแต่ละตัวที่เราได้ทำการพบเจอภายในเกมนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามันแล้วแต่ดวงที่เราจะเจอซึ่งบางตัวเป็นตัวละครที่กินง่ายอ่ะกินง่ายบางตัวกินยากบางตัวอาหารแรบางตัวอาหารที่เป็นม่วงนะครับซึ่งตัวละครตอนนี้ผมเจอน้องฮิวมานะครับซึ่งอาหารน้องฮิวมาเราจะเรียงลำดับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ผมได้ไปเจอข้อมูลในกลุ่มนะครับก็เป็นของอ่าข้อมูลจาก ไอดา Cafe นะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมนะโอเคครับอันนี้จะเป็นเครดิตข้อมูลของคุณ ไอดา Cafe นะครับอันนี้จะเป็นเครดิตเขานะเดี๋ยวผมจะทำการปักลิงก์อันนี้ไว้ให้ทุกคนนะครับก็มีคนไทยได้ทำการรวบรวมแล้วก็ทำเป็นลายลักษณ์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของใครเนาะเขาก็วางๆกันไปทีก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำข้อมูลดีๆแบบนี้ขึ้นมาแชร์เพื่อนๆนะถ้าใครแบบว่าเป็นคนทำข้อมูลนี้ก็สามารถแบบว่ารวบรวมแล้วก็ทักมาบอกผมได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์บอกได้เนาะอันนี้จะเป็นสูตรอาหารที่ยังไม่ปลดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ปลดมันจะเป็นหน้าต่างสูตรแบบนี้นะอันนี้สำหรับใครที่ปลดแล้วจะเห็นหมดเลยส่วนใครที่บอกว่าเอ้ยเมนูไหนยังไม่ได้ปลดขาดวัตถุดิบอะไรสามารถมาดูวัตถุดิบในส่วนนี้ไปได้นะผมทำการซูมให้ปึ๊บเราสามารถดูวัตถุดิบพวกนี้นะครับแล้วก็ไปตามหาได้นะว่าแต่ละอันจากไหนแต่ส่วนใหญ่ครับวัตถุดิบพวกนี้ที่เป็นสีม่วงเราสามารถได้รับจากเกาะประดิษฐ์ทั้งนั้นเลยส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นเซตอาหารที่ให้แต้มสูงสุดของแต่ละตัวละครหรือว่าความชอบของแต่ละตัวละครนั่นเองจะเรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เลยนะครับและจะบอกด้วยครับว่าเราจะได้กี่ point ถ้าเป็นคอเดียถ้าเราใส่อาหารครบห้าสูตรเราจะอยู่ที่สี่สิบสาม point อันนี้ผมรู้สึกว่าเขารวบรวมให้ละเอียดมากโคบอลบีอยู่ที่สามสิบเก้าเห็นไหมตัวต่อไปก็คือโคบอลแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับหลังวันที่ห้าเดือนสิบนะฮะโคบอลน่าจะเข้าก็จะไล่ลำดับไปซึ่งของผมเป็นน้องฮิวมานะครับนี่คือลำดับอาหารของน้องฮิวมาไล่ตามนี้เลยอันล่างก็เป็นโครนะครับคิงเมอร์ลินนะฮะซาเมียชิโร่ซีโร่นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวละครเออแล้วตัวละครระดับ เอส อาร์ ก็มีเหมือนกันนะฮะก็บางตัวที่เป็นรหัสระดับ เอส อาร์ นี่เอเน่นี่ก็โอ้โหกินอาหาร rare อยู่นะ <laughs> อันนี้จะเป็นอาหาร rare อยู่นะบางตัวแล้วมันเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นคอเดียนะคอเดียอาหาร rare เหมือนกันแอบอันนี้หมูหันหมูหันอาหาร rare ต้องทำแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นสูตรอาหารใหม่นะเราก็ได้ดูสูตรด้านบนแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของสูตรอาหารจะสังเกตว่ามีความชอบอันนี้ทุกคนสามารถเอาข้อมูลนี้ไปใช้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณคนทำข้อมูลนี้ด้วยนะครับผมโอเคเมื่อเราได้ลำดับอาหารมาแล้วสิ่งต่อมาครับสำหรับใครที่เมนูอาหารไม่ครบทุกคนต้องไปทำการคราฟอาหารเหล่านั้นขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งบางอันผมยังไม่ครบนะที่ยังไม่ครบก็จะมีอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ทำแล้วอันนี้ทำแล้วนี่อันนี้ครับซาซิมิแซลมอนยังไม่ได้ทำก็ทำการคราฟไป แล้วจะมีอีกเมนูหนึ่งที่น้องฮิวมาต้องการแต่ผมยังไม่มี นั่นจะเป็นอันนี้ นะก็คือโกโก้นะครับน้ำโกโก้ ก็ craft ขึ้นมาเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการ craft สูตรอาหารเรียบร้อย จากนั้นไปที่คาเฟ่ไอดาก็จะเรียงลำดับตามที่เราจำได้เนาะอันดับแรกก็คือจะเป็น ซูชิคาเวียร์ เครื่องเคียงก็จะเป็นปลาซาซิมิแซลมอน น้ำซุปก็จะเป็นซุปบัวหิมะของหวานก็จะเป็นโกโก้ แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นชาถั่วนั่นเอง เมื่อเราใส่ครบนะฮะเราก็กดคำว่าของขวัญไปเลย นี่เห็นไหม คือถ้าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะเป็นรูปหัวใจ แต่ถ้าไม่ถูกต้องจะเป็นรูปหัวใจแตกในขอบคุณนะตอนนี้เราก็เสร็จ quest ไปแล้วนะฮะลูกค้าคนต่อไปเราก็ต้องรอเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของทุกวันก็จะมีลูกค้ามาอีก สาม คนเรื่อยๆ ซึ่งผมได้ทำการรับไปหมดแล้ว ก็ของรางวัลจะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ ถ้าผมไม่ทำพลาดอะไรเลยก็น่าจะได้ประมาณ โอ้โห เยอะอยู่นะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีระยะเวลาอยู่ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ สำหรับใครที่อยากทำในโซนนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะสายฟรีทุกคนผมไม่แนะนำให้พลาดกิจกรรมนี้ไปเลยนะครับสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ